พามาสำรวจป่าอีกฝั่งนึงนะครับป่าหลักนะเนี่ยอันนี้ปลูกกันไว้แล้วมะค่าโมง เหลือต้องหาชิงชันมาใส่ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางนี่แล้วก็ตรงขอบนี่เราก็ใส่ ไม้ยางนาก็น่าจะเป็นตะเคียนตะเคียนทนแรงกว่า ก็ต้องได้อีกประมาณเป็นพันต้นอยู่นะ ฝั่งนู้นด้วยนะฝั่งนู้นก็ต้องไปเอายางนาไปเก็บแล้วก็เก็บตะเคียนฝั่งนี้ ของเรานะครับสวยงามอันนี้ก็เป็นป่าสัก สะเดาพวกนี้มันอยู่ไม่นาน15 ปี 20 ปีเราก็ต้องตัดแล้ว แล้วก็เราก็ต้องเอาไม้ที่มันเป็นไม้หลักนี่อย่างพวกมะค่าโมงนะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาชิงชันมาลงเอาตะเคียนมาลง ปีหน้านะปีนี้ก็เอาทีนี้ก่อน ปีหน้าก็น่าชัดเจนขึ้นนะ กาไม้คงไม่ตายเท่าไหร่นี่น้ำในคลองก็มี ป่าฝั่งนู้นก็ป่าเรานะครับนี่นู่นนะปลูกต้นสักไว้กะจะปลูกพริกไทยแต่มันไม่เป็นอย่างที่คิดไว้เนาะมันแรง แต่ก็โอเค หาดูสำรวจที่เหนื่อย ขุดปลูกกำลังมาขุดปลูกไอ้ต้นมะเกลือนะ เอามะเกลือมาเป็นเพื่อนไอ้กับไอ้ก้ามันเล็ก แถวนี้มันทนแรงอยู่ อยู่ใกล้น้ำนิดนึง เอามาไว้เป็นเพื่อนกับไอ้ต้นลัง ต้นลำก็โตช้านี่แล้วก็มีคลอง มีแปลง3แปลงถ้าเคยติดตามดูก็เห็นแล้วอันนี้มีแปลง1แปลง2แปลงแล้วนู่นอีก3แปลง แล้วก็เป็นถนนล้อมรอบเท่ากับสนามฟุตบอล1สนามกันนะ400 เมตรวิ่งได้นี่เป็นแผนของเรา ฟ้าสวยเนาะวันเนี้ย นี่แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์เอ้ยวันจันทร์แล้ววันนี้จะไปทำงานแล้วนี่เราปลูกต้นลังไว้นะไม่รู้ลังแดงหรือลังขาวนะจะปลูกมะเกลือสักหน่อยจริงไม่อยากให้ถนนมันแคบหรอกแต่ว่ากามันเหลือก็ปลูกหน่อยมันพอมีอยู่ มะเกลือมันโตช้า นี่ก็มีต้นเหียงด้วยนะยางเหียงด้วย นี่ฝั่งในก็เป็นแปลงนานะเดี๋ยวเราค่อยไปรื้ออีกทีหนึ่งช่วงหมดฝนแล้วนะ เพราะก่อนฝนก็รื้อไปแหละให้มันไม่รกเนาะแล้วมันก็รกตามน้ำฝนนั่นแหละไม่เป็นไร เราจะไม่ได้ใช้ทำอะไรแล้วก็ ปล่อยตามธรรมชาติก่อน เอาพื้นที่ที่ปลูกได้ปลูกก่อนนะครับนี่มะเกลือของเรา ต้นเล็กมีต้นใหญ่อีกนิดนึงอยู่ตรงนู้นอีกไอ้ ปุ้งกีหนึ่ง ตอนแรกว่าจะมาแทรกปลูกแถวเนี้ยเพราะแถวนี้คือปลูกระหว่างไอ้ต้นเนี้ยต้น สะเดานะครับกับต้นลัง ตอนนั้นได้ลังแดงลังขาวมาไม่แน่ใจว่าปลูก เดี๋ยวให้มันโตก่อนเนาะ จำไม่ได้แล้ว ว่า เพราะมันเหมือนกันนะนี่อันนี้ก็ตอนแรกจะว่าจะเอามะเกลือมาแทรก ก็ปล่อยไปก่อนเพราะว่าไม่พอแล้วตรงนู้นรกยังไปต่อไม่ได้ ทะลุไปทางฝั่งป่ามะม่วงนะครับนี่แล้วก็มีคลองเหมือนเดิมนะครับ เป็นฝั่งแล้วก็มีอันนี้ไม่ใช่สระนะครับอันนี้เป็นนานะจะทำเป็นนานะสระอยู่ตรงนี้ สระอยู่หัวท้าย สระอยู่หัวท้าย ปีนี้ก็พยายามจะ น้ำมันไม่เต็มจากน้ำฝนก็จะเจาะเอาบาดาลลงมานะ มาต่อมาถึงที่นี่เลย แล้วค่อยจะพัฒนาแปลงนาไปโดยการที่จะเอาพวก คือเราหน้าดินมันมาขึ้นมาปลูกป่าเนาะ เอออันนี้เป็นคลองไม่เป็นไร วันหน้าเนี่ยเราจะปลูกเนี่ย เอาลูกรังมาลงเนี่ย แล้วก็แต่เอาพวกเศษไม้ลงไปก่อน เพื่อปรับปรุงดินนะ แล้วก็เอาลูกรังลง พวกนี้ก็ปลูกเงาะมังคุดทุเรียนลองกองได้อะตรงเนี้ย เราก็ไม่ต้องจะเป็นต้องใช้เป็นคลองแล้ว แต่นี่เป็นคลองไปก่อนเพราะว่าของเรามันแล้งเราดินดานนะเราก็ต้องให้มันแทรกดินคือ คอนเซปต์เราคือ นี่เดินห้าก้าวตกน้ำแล้วก็เดินถอยหลังห้าก้าวก็ตกน้ำอะไรเงี้ย เป็นคอนเซปต์เพราะว่ามันแรงมาก นี่เรามีคลองหัวท้าย เนาะ คลิปนี้ประมาณสัก4 นาทีพอนะ โอเคโอเคเพราะว่าเดี๋ยวไปลง YouTube กับลงนะ เดี๋ยวอันนี้เราก็ปลูกกันไปแล้วปลูกตะเคียนไปแล้ว ยาวไปนู่นเดี๋ยวค่อยถ่ายมาอีกทีหนึ่ง โอเคนี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ ใช้ได้อยู่นะ แต่ต้องมาแทรก อันนี้เป็นแนวยาวเลยนะ ฝั่งตรงนี้ก็คือมีต้นสักกับต้นสะเดา แล้วเราก็มาปลูกมะค่าโมง แล้วก็มาปลูกต้นชิงชันตรงกลางเพราะมันอยู่นาน แล้วก็มาปลูกนี่ ตะเคียนทองหรือว่าไม่งั้นก็สลับกับ ต้นยางนานะ อันนี้เราปลูกผิดไปนิดนึงนะบางทีเราไปปลูกกันเยอะไปหน่อยตอนนั้นมันฮิตเนาะไอ้ต้นไอ้แคนาเนาะ แต่ก็ล้อมขายได้แต่คงยากเหมือนกันนะดูก่อน เอาไว้ก่อนเรามีเยอะอยู่ ตรงขอบดินขอบที่วันหน้าเดี๋ยวถ้าลงๆเราจะเป็นหน้าแล้งนะหน้าหนาวนั่นแหละถึงจะพาไปดูตรงนู้นได้ ต้องไปตัดหญ้าก่อนนะครับโอเคนะครับประมาณ4 นาทีครึ่ง ยาวเหมือนกันคลิปนี้โอเคนะครับ